คดีที่สุด ก็เพราะว่า มีบ้างไหม ที่เป็นปีที่สุดท้ายของปีเก่า ในปีนี้ตรงกับวันที่31ธันวาคม2543เนี่ย ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ลงมาเป็นประธานในการนั่งธรรมะกับพวกเราทุกๆคน แล้ว ท่านก็มีโอกาส ให้พวกเรามาปฏิบัติธรรมณเรือนทองของคุณยายในตอนกลางคืน พวกเราหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่า คืนนั้น ดีอย่างไร แต่หลวงพี่เองเมื่อก่อนก็ไม่ทราบ ยังจำเหตุการณ์คืนนั้นได้ ประมาณสัก2 ทุ่ม พระเดชพระคุณหลวงพ่อมีโอกาส เดินมาบริเวณทางเข้าหาด ฝั่งด้านหน้า มหาธรรมกายเจดีย์ แล้วท่านก็บอก ให้ทราบว่า คืนนี้เนี่ยจะเป็นคืนที่ ดีที่สุด ที่กล่าวไว้ว่าดีที่สุดก็คือว่า คุณยายของเราเนี่ยทำมาตลอดชีวิตทีเดียว ตั้งแต่คุณยายเข้าถึงวิชาธรรมกาย และรู้จักวิชาธรรมกายคุณยายทำตลอดทุกคืนเลย ในคืนนี้นั่นคือคืนที่วันสิ้นสุดปีเก่า ย่างเข้าสู่ปีใหม่ เป็นวันที่ เป็นเวลาที่รอยเชื่อมต่อระหว่างปีเก่ากับปีใหม่เนี่ย คุณยายจะเรียกเวลานี้ว่าเวลาเที่ยงนิ่ง จะเรียกเวลาตรงนี้ว่าเวลาเที่ยงนิ่งคือเวลาที่สิ้นสุดปีเก่า แล้วเข้าสู่ปีใหม่ ในวันที่1 มกราคม 2544เนี่ย คุณยายที่จะบอกหลวงพ่อว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ อธิษฐานอะไรก็ตามจะสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการทีเดียว ทำไมที่กล่าวเช่นนั้น ที่กล่าวไว้ว่า เป็นเวลาเที่ยงนิ่งเนี่ย พอถึงเวลานี้ปั๊บคุณยายจะทิ้งภารกิจความกังวลทุกสิ่งอย่างแล้วก็นั่งสมาธิ ทำใจนิ่งๆใสๆทีเดียว แล้วก็อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างในกลางกายท่าน ที่บอกว่าสำเร็จทุกอย่างนั้นเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยเล่าเพิ่มเติมขึ้นมาว่าเป็นเวลาของผู้รู้ภายใน และผู้มีใจใสสว่างมาเชื่อมต่อกัน เป็นเวลาของผู้รู้ภายในตัวของเรา และผู้มีใจใสสว่างมาเชื่อมต่อกัน ฉะนั้นเมื่ออธิษฐานอะไร บุญ และผังสำเร็จ จะบังเกิดขึ้นทันทีกับบุคคลนั้น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในวันสิ้นปีใหม่ ปีเก่าแล้วก็เริ่มต้นครับปีใหม่ที่หลวงพี่ฟังแล้วมีกำลังใจทีเดียว จึงนำมาถ่ายทอดให้พวกเราทุกคนฟัง และอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า ปีถัดๆไป ที่เป็นวันสิ้นสุดปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่เนี่ย เราจะต้องมาเป็นเวลาเที่ยงนิ่งณวัดพระธรรมกาย อย่าไปที่ไหนนะจะบอกให้ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่รวม ของแหล่งแห่งความศักดิ์สิทธิ์เป็นอู่แห่งทะเลบุญทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะฝากไว้กับพวกเราทุกๆคน